มันมีเพจของพี่เล็กวาสนานานุ่วมเนี่ยนะครับ เอ่อเพจของพี่เล็กวาสนานานุ่วมเนี่ยมาเปิดมาเผยเอ่อมาเปิดมาเผยเรื่องของอ่าอ่าแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับเห็นหรือยังครับเนี่ยเราลำดับภาพมานะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเอ่อตามลำดับมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศอ่าเห็นการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศอ่าอันเนี้ยภาพเนี้ยภาพนี้ยังไม่มีถนนนะครับเอ่อสองห้าสองศูนย์ไม่มีถนนอ่าพอต่อมานะขึ้นมาอีกเจ็ดปีอ่าขึ้นมาอีกเจ็ดปีครับเขมรตัดเส้นทางครับอืมเออตัดเส้นทางมาแล้วครับทีเนี้ย <laughs> ตัดถนนมาแล้วครับเออเจ็ดปีต่อมามีถนนครับอ่าภาพบนไม่มีถนนนะครับเออนี่ประเทศไทยนี่ประเทศเขมรครับเออเขมรลุกล้ำดินแดนเรามาเป็นแถวมาเป็นแนวเลยครับ แต่ผมสันนิษฐานว่า <coughs> พี่หลวงสันนิษฐานอย่างนี้นะนี่น่าจะเป็นแผนที่ของ ไอ้พวกสัมปทานไม้นะครับ สมัยนั้นมันเปิดป่าสัมปทานไม้ครับก็มีการตัดถนนเส้นทาง ลึกเข้ามาถึงประเทศเขมรนะครับเเนี่ยเข้ามาถึงประเทศเขมรตรงนี้แหละครับสองห้าสองเจ็ดเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่ปะทะกันนะครับ จุดที่ปะทะกันแน่นอนอยู่ในประเทศไทยครับ ดูยังไงก็อยู่ในประเทศไทยนะเออเอาพวกเราเข้าใจใช่ไหมอ่าทีนี้ก็มานี่เอา เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเขาเรียงไว้เลยนะครับเอ่อ เอ่อพื้นที่นะครับเนี่ย พื้นที่ไทยเขมรเนี่ยเอ่อเนี่ยแผนที่ปีหกสามแล้วก็ปีหกแปดเมษาพฤษภานะครับเขมรล้ำๆเข้ามาประเทศไทยครับเขมรยังไงก็ล้ำครับเอ่อเข้ามาอยู่ถึงตรงเนี้ยเขตประเทศไทยเนี่ยเออดังนั้นเนี่ยเขมรจะเอาอะไรมาเถียงเราละครับทีเนี้ย เออเขมรหมดสิทธิ์แล้วครับจะมาเถียงเราแบบไหนล่ะครับทีเนี้ย เออทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นผลมาจากการที่เขมรรีบเล่นเอ่อรีบเล่นเกมนะครับ เอ่อรีบออกตัวรีบเล่น เอ่อพอคุณเล่นเนี่ยเล่นแบบนี้แล้วคุณเล่นแบบไม่รอบคอบเนี่ยแน่นอนครับเขมรก็เสียทรงครับนะเออเขมรเสียทรงเองแล้วคุณจะไปยังไงล่ะครับ เออแล้วเขมรจะไปต่อยังไงล่ะครับเออเห็นไหมครับเออเขมรเสียทรงละทีเนี้ยเออไปต่อให้เป็นนะเขมรนะ เออไปต่อให้เป็น โอ้โหเห็นแผนที่แล้วเนี่ยเห็นแผนที่เขมรมันลุกล้ำบ้านเราเมืองเราเนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ย <coughs> พูดกันตามตรงครับ มันชัดขนาดเนี้ย <coughs> มันชัดขนาดเนี้ย <coughs> ถ้าเปิดสงครามเนี่ย เออถ้าเปิดสงครามมันจะรอดไหมครับ มันจะรอดไหมเราเห็นหมดอ่ะ เออเราเห็นหมดเลยนะ เนี่ยผมผมหลับตานึกนะ ถ้าเกิดสถานการณ์สงครามจริงๆนะ เออถ้าเกิดการสู้กันจริงๆนะ เออเราเอาเครื่องบินเอาโดรนอ่ะเราเอาโดรนไปหย่อนระเบิดลงอ่ะ จะรอดไหมเออถ้าเขมรมันมันห้าวไม่เลิกอ่ะ เออถ้าเกิดต้องยิงกันทำสงครามกัน เราเอาโดรนครับอ่า พอเราเราจะเอาทหารเข้าไปเนี่ยแม่งวางกับระเบิดเยอะมาก มันวางกับระเบิดเยอะมาก เราเอาโดรนครับโดรนบินไปหย่อนระเบิดลงอ่าหย่อนลงตามตามหน่วยทหารเขมรครับ เอ่อถ้าเอ่อพวกเขมรมันตั้งอยู่ตรงไหนเราก็ไปหย่อนตรงนั้นครับ เอออันนี้คือสภาพจริงนะครับเนี่ย เออถ่ายมาเมื่อปีหกแปดนี่เองนะครับเมษายนกับพฤษภาคมเห็นร่องรอยการขุดหมดเลยเนี่ยเห็นชัดเจนขนาดนี้ เออเรารบกับมันเนี่ยเอาปืนใหญ่ยิงไปเนี่ยเออลูกปืนใหญ่อาจไปโดนต้นไม้ก่อนก็ได้เออแต่ถ้าเอาโดรนไปเนี่ยโดรนหย่อนระเบิดลงตรงๆเนี่ยทางดิ่งเนี่ยเออโดรนบินมาปุ๊บหย่อนปั๊บลงเนี่ยโดนหมดนะครับ เออเพราะเขมรมันอยู่กันแบบเนี้ยเปิดเผยที่ตั้ง เขมรมันเปิดเผยที่ตั้งในแนวเอ่อในหน้าแนวเนี่ยเอ่อเปิดอย่างโจงครึ่มนะครับนะเห็นหมดเลยนะครับเออเห็นหมดเลยว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่อย่างไรนะเออไม่รอดหรอกถ้าจะสู้กับไทยเนี่ยโอกาสรอดยากนะครับ เออเขมรหาโอกาสรอดนี่ยากมาก ยากมากครับเออไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
បងប្អូន បងប្អូនទាហានយើងកន្លែងដេកគោលដៅខ្ញុំហ្នឹង។
เห็นไหม คือสันดานเขมรนะมันไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันไม่มันแทบจะไม่พรางตัวเลยเออมันคุ้นเคยกับวิถีชีวิตเอ่อพวกสายงานก่อสร้างอ่ะเออเขมรมันมันมันคุ้นเคยกับพวกไซต์ก่อสร้างอ่ะมันก็ไปทำที่อยู่ที่อาศัยในแนวรบอ่ะมันไปทำแบบนี้ครับ เออไม่รอดครับเออโดรนบินมาเห็นหมด ใช่ไหมมันไม่มีการพรางตัวไม่มีการอะไรเลยเออเออเนี่ยเออมาแถมแถมมาถ่ายวิดีโอเออเออออกโชว์ทั่วโลกด้วยเนี่ย อ่าสลัมชัดๆเนี่ย นะเห็นชัดเจนเลยเนี่ย เห็นไหมพวกเขมรเนี่ยไม่มีความพร้อมในการทำสงครามนะครับนะเออมีแต่โชว์ท่าดีทีเหลวครับไอ้ที่เราเห็นมันเดินขบวนโชว์อ่ะ เออไอ้ไอ้ไอ้ที่เราไม่เห็นนะพวกขับรถโชว์อ่ะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเอามาสู้กับไทยเนี่ยผมก็มั่นใจครับมันสู้ไม่ได้นะครับนะเออมีไว้โชว์ไม่ได้มีไว้ใช้นะครับนะ เออขอความกรุณานะครับระมัดระวังนะครับ เออระมัดระวัง เอ่อเรื่องของการนำเสนอนะครับการนำเข้าข้อมูลเอ่อระวังจะโดนพรบคอมนะครับ ตอนนี้ตำรวจไซเบอร์เนี่ย ตำรวจไซเบอร์เอาจริงนะครับออกหมายจับคนไทยหนึ่งคน จับตัวแล้วหนึ่งคนแล้วก็ออกหมายจับเขมรอีกสองคนและก็จะมีรายที่สามนะครับ เออ รายที่สามของเขมรจะต้องโดนจับแน่ๆครับนะเออผมรายที่สามคืออะไรครับเออเขมรเนี่ย <coughs> เอ่อมีพระเขมรรูปหนึ่งนะครับเอ่อมีพระ <coughs> ขนาดเป็นพระนะครับ เออเป็นพระก็ยังไม่มีสำนึกครับเออมาออกข่าวเท็จข่าวปลอมเออไอ้อย่างนี้สมควรโดนครับเออเจ้าพระเขมรรูปนี้นะครับ เออเจ้าพระเขมรรูปนี้อ่าพ่อแม่พี่น้อง เออเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับนะหันไปดูครับอืมหันไปดูนะนี่พระเขมรครับ เออพระเขมรเขาเอาวิดีโอนี้ อืม อ่า <coughs> เออเนี่ยครับ <coughs> เออพรรคเขมรเอาเอาวิดีโอนี้นะเออพรรคเขมรเขาเอาวิดีโอเนี้ยไปขึ้นแคปชั่นภาษาเขมรครับ เออไปขึ้นแคปชั่นเนี่ยภาษาเขมรอ่าซึ่งแปลเป็นภาษาไทยนะครับอ่าผมแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย เขาไปพูดถึงว่า อ่าเขาไปพูดบอกว่าเนี่ยเรื่องของการปิดด่านชายแดนอ่าทำให้ประชาชนคนไทยลำบากอ่าการปิดพรมแดนทำให้นักธุรกิจและคนไทยโกรธเคืองเนี่ยถึงขั้นบุกประท้วงครับโอ้โหคอมเมนต์เขมรครับคอมเมนต์คนเขมรเข้ามาแบบรัวๆเลยครับเอ่อคอมเมนต์มาฉ่ำๆแล้วครับ เห็นไหมเอออันนี้คือข่าวเท็จนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเอ่อเป็นการเอ่อเรียกร้องของพี่น้องคนไทยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เอ่อเขามารวมตัวกันแสดงความคิดความเห็นต่อต้าน เอ่อเรื่องเรื่องกฎหมายนะครับเกี่ยวกับชาติพันธุ์และถิ่นที่ทำกินอ่าเหตุการณ์นี้มันน่าจะเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่มั้ง เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเกิดที่เชียงใหม่ เอ่อหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเออนะ เออแม่ฮ่องสอนหรือเชียงใหม่นี่แหละนะที่ที่กลุ่มชาติพันธุ์เขารวมตัวกันมามาประท้วงนะครับ ในประเทศไทยนะครับเออแต่ฝ่ายเขมรเนี่ยกลับเอาไปบิดเบือนว่าเป็นชุมชนคนไทยเนี่ยประท้วงไม่พอใจเรื่องการปิดชายแดนอ่าอันเนี้ยอันนี้คือข่าวข่าว fake news นะครับเออวิดีโอเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณเอามาบรรยายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเจตนาคุณจะให้สังคมเข้าใจผิดครับ อ่าฝากไปถึงตำรวจไซเบอร์นะครับอ่าจัดการมันนะครับเนี่ยเออเนี่ย user นี้นะครับ user นี้อ่าเป็นพระเป็นพระอืม user นี้เป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้านะครับนะเออแล้วก็มาบิดเบือนเออมาบิดเบือนเนี่ยเรียบร้อยนะครับเออไม่น่าเป็นพระเลยเออมุสาแล้วเออไม่น่ามาเป็นพระครับมุสา แน่นอนครับ เออพระเขมรเนี่ยเออพระเขมรมันก็เชียร์เขมรแหละครับอ่าใช่ไหมเออพระเขมรมันก็เชียร์เขมรครับเชียร์แบบโง่ๆแบบเนี้ย เออหลอกลวงคนเขมรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ในสมณเพศใช่ไหม มาเป็นพระด้วยแล้วมาพูดมานำเสนอแบบเนี้ย เออไม่ดีครับนะเออก็ขอฝากตำรวจไซเบอร์ไปจัดการนะครับเออเอ้านี่ทุกทุกทุกท่านเห็นเพจมันแล้วใช่ไหมเออดูแล้วกันเพจเขาอ่ะเออนี่หน้าเพจเขานะครับหน้าเพจเขาเนี่ยเออตามนี้เลยนะครับ เออตามนี้เลยเออไปจัดการหน่อยไปคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเออไปคอมเมนต์ให้วิดีโอเขาหน่อย เออทำไมเนี่ยเนี่ยวิดีโอเขาเนี่ยยัง on air อยู่เนี่ยนะครับเขาออกอากาศมาเมื่อสองชั่วโมงนะครับ นะเออเออ เออไม่รู้หรือประเทศนี้นับถอยหลังเออใช่ครับใช่ครับเออเขมรเนี่ยมันเออมันซื่อบื้ออยู่แล้วนะครับนะสอนคนให้เป็นคนโง่นะครับสำหรับแผ่นดินเขมรนะเออสำหรับเอ่อประเทศเขมรนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่